สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูปุ๋ยนะคะ ในวิชาธรรมชาติรอบตัวเด็กค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่ะค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดหนังสือแล้วนะคะ เด็กๆเด็กๆเปิดมาหน้าที่ สี่สิบห้า เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องภัยธรรมชาติใกล้ตัวนั่นเองค่ะ อ่ะค่ะ ภัยธรรมชาตินะคะมีหลายลักษณะเลยค่ะ เช่น หนึ่ง พายุ สอง น้ำท่วม สาม แผ่นดินไหว สี่ ไฟป่า ห้า สึนามิเกิดจากการไม่ดูแลรักษาธรรมชาติของเรานั่นเอง เราควรช่วยกันดูแลและป้องกันภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ อะค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าสนทนาจากภาพแล้วกากบาททับภาพภัยธรรมชาติที่เด็กๆเคยเห็นหรือเคยพบนะคะอะค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย พายุใช่ไหมคะ ค่ะ พายุก็เกิดจาก การพัดอย่างรุนแรงของ ของลมนะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมาด้วยค่ะ อันนี้คือลมพายุพัดแรงฝนตกฟ้าคะนองนะคะ ภาพแรกนี่ค่ะ ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย น้ำท่วมใช่ไหมคะ น้ำท่วม เด็กๆดูเลยค่ะ ที่ภาพนี้นะคะ บนถนนใช่ไหมคะ น้ำท่วมจนรถสัญจรไปมาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ค่ะ สาเหตุที่เกิดน้ำท่วมก็คือฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็จะมีน้ำท่วมบนบนถนนและบ้านเรือนของ เรานั่นเองนะคะ ค่ะ รูปที่สามนะคะ รูปอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ แผ่นดินไหวนั่นเอง แผ่นดินไหวนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น แผ่นดินที่แตกระแหงนะคะ อันนี้เลยค่ะ แผ่นดินไหว แผ่นดินสั่นสะเทือน มีรอยแตกแยกนั่นเองค่ะ อ่ะค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ คือภาพอะไรคะ ไฟป่านะคะ เด็กๆเคยเห็นไฟไหมคะ เมื่อไฟมันลุกโชยในป่านะคะ ก็จะเป็นเกิดไฟป่าขึ้นมา ค่ะ ไฟป่า เสียหายอากาศเสียเพราะควันไฟนั่นเองค่ะ อ่ะค่ะ อ่ะเด็กๆก็สังเกตสีภาพนี้เลยนะคะ เด็กๆเคยเห็นภาพไหนคะ ถ้าเด็กๆเคยเห็นภาพน้ำท่วม เด็กๆก็กากบาทภาพน้ำท่วมได้เลยค่ะ อ่ะค่ะ และเด็กๆก็เปิดไปหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่ สี่สิบหก ค่ะ ฟังให้ดี มีเตือนภัยนะคะ บอกว่าฟังเรื่องสั้นแล้วระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพภัยธรรมชาติ ที่มีในเนื้อเรื่องนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูปุ๋ยจะอ่านให้ฟังนะคะ ค่ะ เช้านี้นิดนั่งดู ข่าวพยากรณ์อากาศ มีการแจ้งเตือนว่าในช่วงนี้จะมีพายุตกหนักต่อเนื่องหลายวัน ในพื้นที่จังหวัดที่นิดอยู่ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วม จึง จึงให้ทุกบ้านเตรียมยกของขึ้นไว้ที่สูงและเฝ้าระวังข่าวเพื่อความปลอดภัยนะคะอะค่ะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าวันนี้นะคะ นิดนั่งดูข่าวในตอนเช้า จะมีอะไรคะ จะมีพายุฝนตกต่อเนื่องหลายวันในพื้นที่ที่นิดอาศัยอยู่นั่นเอง จึงอาจจะทำให้เกิดอะไรคะ น้ำท่วม เขาจึงบอกว่าให้ทุกคนเตรียมยกของขึ้นไว้ในที่สูงนั่นเองค่ะอาค่ะเด็กๆมาสังเกตภาพ สีภาพนี้เลยค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพอะไรคะ พายุฝนนั่นเองค่ะ และภาพที่สองคะ แผ่นดินไหวค่ะ ภาพที่สามค่ะ ไฟป่าค่ะ ภาพที่สี่น้ำท่วมค่ะอาจากข้อความข้างบนเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรคะ พายุฝนใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลยค่ะ สีอะไรก็ได้เลยค่ะ อ่ะเพื่อนเด็กๆหยิบขึ้นมานะคะอ่ะภาพพายุฝนภาพไหนเอ่ย ภาพนี้ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆระบายสีในช่องวงกลมนี้เลยค่ะ อ่ะแล้วเขาบอกว่ายังไงเอ่ยเขาบอกว่าอาจจะมีน้ำท่วมบ้านค่ะอ่ะเด็กๆดูภาพน้ำท่วมเลยค่ะ ภาพไหนคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็ระบายสีลงในช่องนี้เลยค่ะ อ่ะค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้าที่ สี่สิบหก แล้วนะคะอ่ะเด็กๆดูหน้า สี่สิบเจ็ด ต่อเลยค่ะ ระวังภัยแผ่นดินไหว สนทนาเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวและปฏิบัติตนอย่างปลอดภัยแล้วคัดตามรอยปะนะคะอ่ะเด็กเขียนตามรอยปะก่อนค่ะ เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่าแผ่นดินไหวเลยนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูสังมาสังเกตภาพ A และภาพ B เลยค่ะ เขาบอกว่าสังเกตภาพ A และภาพ B และกากบาททับภาพที่แตกต่างกัน หก ตำแหน่งในภาพ B นั่นเองค่ะเด็กๆสังเกตเลยนะคะ ภาพ A กับภาพ B จะเป็นภาพอะไรคะ จะเป็นภาพบ้านเรือนของเรานั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่เกิดอะไรคะ ภัยธรรมชาตินั่นเองนะคะ อันนี้เด็กสังเกตภาพเลยค่ะ ภาพแรกค่ะ ภาพ A กับภาพ B มีอันไหนแตกต่างกันบ้างเอ่ยเด็กดูนะคะ เขาบอกว่าจะมีหกตำแหน่งเด็กดูเลยค่ะ ภาพภาพแรกคืออะไร ภาพนกใช่ไหมคะภาพบนไม่มีนก ภาพล่างมีนกใช่ไหมเด็กๆก็กากบาทภาพนกเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอีกห้าจุดนะคะ เด็กๆหาและทำส่งคุณครูด้วยนะคะ จะมีทั้งหมดห้าภาพนะคะอ่ะคุณครูได้ภาพนกไปแล้วหนึ่งภาพนะคะอ่ะที่เหลือเด็กๆทำเองเลยค่ะอ่ะค่ะเมื่อเด็กๆเสร็จหน้าที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ เด็กเปิดหน้าที่ สี่สิบแปด ต่อเลยค่ะ ค่ะ ป้องกันภัยธรรมชาตินะคะ ค่ะ โจทย์กำหนดว่าสนทนาจากภาพเกี่ยวกับสาเหตุและวิธีปฏิบัติตนป้องกันภัยธรรมชาตินะคะ ค่ะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ ภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นภาพเผาขยะนะคะ ภาพที่สามนะคะ ก็จะเป็นภาพทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ ค่ะ สามภาพนี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยธรรมชาตินั่นเองนะคะ ค่ะ เด็กๆดูแล้วนะคะ ไม่ควร ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะคะ ค่ะมาดูข้างล่างนี่เลยค่ะ ฟังข้อความแล้วว่าสิ่งที่คิดว่าจะช่วยดูแลธรรมชาติอะค่ะ เดี๋ยวครูปุ๋ยจะอ่านข้อความให้ฟังนะคะ ถ้าเด็กๆพบพื้นที่ที่มีตอไม้มากมาย เพราะคนใจร้ายตัดไปขายเด็กๆจะทำอย่างไร เพื่อดูแลธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์ และช่วยป้องกันการเกิดภัยธรรมชาติคะอาค่ะจากข้อความนะคะ เมื่อเด็กเขาบอกว่าเมื่อเด็กๆเห็นคนใจร้ายตัดต้นไม้ ไปขายนะคะ เด็กๆมีการเด็กๆจะมีวิธีการช่วยดูแลรักษาธรรมชาติให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมสมบูรณ์แบบยังไงเอ่ยเด็กๆเด็กๆลองคิดสิคะว่าถ้าเด็กถ้ามีคนใจร้ายตัดต้นไม้ทำลายป่าไปเด็กๆจะมีวิธีการยังไงที่ช่วยให้ต้นไม้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคืออะไรคะเด็กๆก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ทดแทนนั่นเองค่ะเด็กๆก็วาดภาพการปลูกต้นไม้ลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านมาในกลุ่มไลน์ของห้องตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ